นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มอบสายสะพายแก่ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา Miss Tourism World Thailand ประจำจังหวัด 77 จังหวัด และประจำ 50 เขตของกรุงเทพมหานคร พร้อมกล่าวให้โอวาท ณ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
บริษัท MTW Asia นะครับที่ มีการจัดการประกวด Miss Tourism ทั้งประจำ 50 เขต แล้วก็อีก 77 จังหวัดของประเทศไทย ที่ทำหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์ให้ทั้งด้านการท่องเที่ยวและด้านการกีฬาให้กับ คนไทยทั้งประเทศ แล้วก็ทั้งประเทศแล้วก็ตัวประเทศไทยด้วย ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นคุณูปการ ในการที่จะร่วมกัน สนับสนุนแล้วก็สร้างแล้วก็ เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศได้มาท่องเที่ยวในประเทศไทย
ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ ที่มีโอกาสได้เข้ามามีส่วนหนึ่งใน Miss Tourism World Thailand ปี 2021 ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากเลยที่ได้มีโอกาสเข้ามาช่วยเหลือในงานต่างๆ ของประเทศชาติค่ะ แล้วก็โดยส่วนรวมด้วยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมตัวนะคะ ว่าจะไปประกวดเวทีระดับโลกคือ Miss Tourism World นะคะ อันนี้ก็อยากจะฝากเพื่อนๆ แล้วก็แฟนคลับนะคะ คอยติดตามฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ